นะคะตอนนี้เรากำลังขึ้นน้ำตกพลิ้วนะครับหนูเดินมาตั้งแต่ข้างล่างยังข้างบนเก่งมากเลยเอาเดินไปเรื่อยๆแล้วอัด ตอนนี้เรากำลังถ่ายวิดีโอกันลูกหนูดูชมวิว
บ้านไหน
เฮ้อปลาอยู่ข้างบนลูกหนูจะไปให้อาหารปลาใช่ไหมล่ะ เก่งมากเลยเดินขึ้นภูเขาอ่ะเก่งมากเลยหันมาหน่อยเร็ว
เพลงล่างทำไมอ่ะ
ออโต้ครับ หันมาหันหน้ามาหาแม่ ชูสองนิ้วสู้ตาย ชูสองนิ้วสู้ตายก่อน
เอาเดี๋ยวกล้องส่องทางไกล
ชูสองนิ้วสู้ตายกัน
เอาส่องเร็วส่อง ไปข้างล่างเห็นพ่อไหมเร็วส่องไปข้างล่างเห็นพ่อไหมเร็ว
ส่องดูซิพ่ออยู่ไหน พ่ออยู่ไหน พ่อโต้อยู่ไหนโต้ไม่ไหวแล้ว
มาอุ้มโตหน่อย
ออโต้ไม่ไหวแล้วมาอุ้มออโต้หน่อย
เสียงเสื้อแกงพ่อเลย
ไม่เห็นเสื้อแดงพ่อเลยเหรอ
มา
มาเร็วๆนะมาในห้องน้ำ
เอาแม่เข้าห้องน้ำก่อน